ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะคดีนี้ครับข้อเท็จจริงก็ในวันเกิดเหตุนะครับจำเลยนะครับขับรถยนต์นะครับแล้วก็ไปชนนะครับไปชนกับรถของคู่กรณีนะครับการเฉี่ยวชนครั้งนี้นะครับเป็นเหตุนะครับให้คู่กรณีนะครับเสียชีวิตเลยแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับได้รับบาดเจ็บได้รับอันตรายแก่กายนะครับคดีนี้ครับพฤติการของจำเลยนะครับก็คือว่าขับรถเนี่ยนะครับในขณะเมาสุรานะครับหรือว่ามีสิ่งของเนี่ยก็คืออาจจะเสพของมึนเมานะครับแล้วพฤติการจำเลยนะครับพอชนเขาเสียชีวิตแล้วนะครับก็เป็นเหตุให้นอกจากจะเสียชีวิตแล้วแล้วก็ทรัพย์สินเนี่ยของผู้อื่นเนี่ยเสียหายแล้วนะครับจำเลยนะครับยังมีพฤติการเนี่ยนะครับหลบหนีนะครับก็คือไม่หยุดรถหรือว่าไม่แสดงตนเนี่ยนะครับแล้วก็ทำการช่วยเหลือคดีนี้ครับทางพนักงานสอบสวนนะครับท่านเนี่ยก็ได้รวบรวมสรุปสำนวนนะครับแล้วก็ส่งสำนวนนี้สรุปสำนวนการสอบสวนนะครับให้กับพนักงานอัยการนะครับพนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยมีความเห็นนะครับควรสั่งฟ้องนะครับจำเลยเนี่ยในข้อหานะครับประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายแล้วก็ประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายแก่กายเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพฤติการนะครับของจำเลยนะครับในคดีนี้นะครับไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือนะครับแล้วก็เป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยจะลงโทษจำเลยในคดีนี้อย่างไรคดีนี้ครับที่ทนายอ้อขออนุญาตเอามานำเรียนนะครับอยากให้มาเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่เมาแล้วขับนะครับหรือว่าเสพสิ่งของมึนเมานะครับการที่เราเนี่ยเสพสิ่งของมึนเมาเนี่ยแล้วเราไปขับรถนะครับเราก็สติสัมปชัญญะนะครับหรือว่าความสามารถในการขับขี่เนี่ยมันจะทำให้น้อยลงเดี๋ยวเรามาดูนะครับคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับศาลท่านเนี่ยจะตัดสินนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนนะครับให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา เก้าสิบเอ็ด มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด และก็มาตรา สาม ร้อยเก้าสิบ เนี่ยเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา เก้าสิบเอ็ด เนี่ยวางหลักไว้แบบนี้นะครับเมื่อปรากฏว่าผู้ใดได้กระทำการอันเป็นความผิดหลายกรรมนะครับต่างกันให้ศาลลงโทษผู้นั้นทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปไม่ว่าจะมีการเพิ่มโทษลดโทษหรือลดมาตราส่วนโทษด้วยหรือไม่ก็ตามนะครับเมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วโทษจำคุกทั้งสิ้นเนี่ยต้องไม่เกินกำหนดดังต่อไปนี้นะครับอนุหนึ่งนะครับสิบปีสำหรับกรณีความผิดนะครับกระทงที่หนักที่สุดนะครับมีอัตราโทษจำคุกเนี่ยอย่างสูงนะครับไม่เกินสามปีอนุสองนะครับยี่สิบปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกินสามปีแต่ไม่เกินสิบปีนะครับอนุสามเนี่ยห้าสิบปีสำหรับกรณีความผิดนะครับกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกินสิบปีขึ้นไปเว้นแต่กรณีที่ศาลนะครับลงโทษจำคุกตลอดชีวิตมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดของประมวลกฎหมายอาญาวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกินสิบปีและปรับนะครับไม่เกิน สองแสน บาทมาตราสามร้อยเก้าสิบวางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับรับอันตรายแก่กายหรือจิตใจต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับเข้ามาปรับด้วยนะครับคดีนี้ครับมาตราสี่สิบสามวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถอนุสองเนี่ยวางหลักไว้อย่างนี้นะครับว่าในขณะเมาสุราหรือของเมาอย่างอื่นนะครับอนุสี่นะครับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับคดีนี้ครับก็อย่างที่ทนายอ้อนำเรียนนะครับชนแล้วหนีนะครับมาตราเจ็ดสิบแปดมีสองวรรคนะครับวรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดขับรถหรือขี่หรือควบคุมสัตว์ในทางนะครับซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นความผิดของผู้ขับขี่หรือผู้ขี่หรือควบคุมสัตว์หรือไม่ก็ตามนะครับต้องหยุดรถนะครับหรือสัตว์และให้ความช่วยเหลือนะครับตามสมควรพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีนะครับกับต้องแจ้งชื่อตัวชื่อสกุลนะครับและที่อยู่ของตนและหมายเลขทะเบียนรถแก่ผู้ได้รับความเสียหายด้วยวรรคสองนะครับในกรณีที่ผู้ขับขี่นะครับหรือผู้ขี่เนี่ยหรือควบคุมสัตว์หลบหนีไปนะครับหรือไม่แสดงตัวต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ณสถานที่เกิดเหตุให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้กระทำความผิดและให้พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับมีอำนาจยึดรถคันที่ผู้ขับขี่หลบหนีหรือไม่แสดงตนว่าเป็นผู้ขับขี่นะครับจนกว่าคดีจะถึงที่สุดหรือได้ตัวผู้ขับขี่นะครับถ้าเจ้าของหรือผู้ครอบครองนะครับไม่แสดงตัวต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ภายในหกเดือนนะครับนับแต่วันเกิดเหตุให้ถือว่ารถนั้นเป็นทรัพย์สินซึ่งได้ใช้นะครับในการกระทำความผิดหรือเกี่ยวกับการกระทำความผิดและให้ตกเป็นของรัฐเลยนะครับมาตราหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ มีสามวรรคนะครับวรรคแรกนะครับวางหลักไว้แบบนี้เลยนะครับผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา เจ็ดสิบแปด ต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับวรรคสองนะครับถ้าการไม่ปฏิบัติตามมาตรา เจ็ดสิบแปด เป็นเหตุให้บุคคลอื่นได้รับอันตรายสาหัสหรือตายนะครับผู้ไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกินหกเดือนหรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับวรรคสามนะครับผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรา สี่สิบสาม อนุหนึ่ง อนุสอง อนุห้า หรืออนุแปดนะครับต้องระวังโทษจำคุกเนี่ยไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคดีเนี่ยครับไฮไลท์เลยอีกคดีหนึ่งนะครับอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบตีนะครับอันนี้เป็นกฎหมายเนี่ยซึ่งแก้ไขใหม่เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบตีเนี่ยมีสี่วรรคนะครับวรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบสาม อนุสองต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลนะครับสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของผู้นั้นนะครับมีกำหนดไม่น้อยกว่าหกเดือนหรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่นะครับวรรคสองนะครับถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับผู้กระทำเนี่ยต้องระวังโทษจำคุกนะครับตั้งแต่หนึ่งปีถึงห้าปีนะครับและปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทนะครับและให้ศาลนะครับสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของผู้นั้นนะครับมีกำหนดไม่น้อยกว่าหนึ่งปีหรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่นะครับวรรคสามนะครับถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะครับผู้กระทำเนี่ยต้องระวังโทษจำคุกนะครับตั้งแต่สองปีถึงหกปีเลยนะครับและปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทและให้ศาลนะครับสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของผู้นั้นมีกำหนดไม่น้อยกว่าสองปีหรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่นะครับวรรคสี่นะครับถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายผู้กระทำนะครับต้องระวังโทษจำคุกนะครับตั้งแต่สามปีถึงสิบปีนะครับและปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาทนะครับถึง สองแสน บาทและให้ศาลนะครับสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ของผู้นั้นคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับจำเลยนะครับไม่อยู่ให้ความช่วยเหลือตามสมควรนะครับไม่แสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีนะครับโดยจำเลยเนี่ยได้หลบหนีไปจากที่เกิดเหตุนะครับคดีนี้ครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับบัญญัติเกี่ยวกับความผิดฐานขับรถในทางนะครับซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นแล้วไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือตามสมควรนะครับไม่แจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งซึ่งมีบทลงโทษนะครับตามมาตราหนึ่ง ร้อยหกสิบ วรรคหนึ่งนะครับซึ่งบัญญัติว่าผู้ใดนะครับไม่ปฏิบัติตามมาตรา เจ็ดสิบแปด ต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับนะครับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและวรรคสองนะครับซึ่งบัญญัติว่าถ้าการไม่ปฏิบัติตามมาตรา เจ็ดสิบแปด นะครับเป็นเหตุให้บุคคลอื่นนะครับได้รับอันตรายสาหัสหรือตายนะครับผู้ไม่ปฏิบัติตามเนี่ยต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกินสามเดือนหรือปรับนะครับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับดังนี้นะครับผู้ขับขี่ที่จะรับโทษหนักขึ้นตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวรรคสองนะครับหมายถึงกรณีที่ผู้ขับขี่เนี่ยขับรถในทางนะครับก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับแล้วไม่ปฏิบัติตามมาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งและการไม่ปฏิบัติตามนี้นะครับเป็นเหตุให้บุคคลอื่นนะครับได้รับอันตรายสาหัสหรือตายคดีนี้ครับโจทก์นะครับบรรยายฟ้องในความผิดฐานขับรถนะครับก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลแล้วไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับว่าภายหลังจากจำเลยเนี่ยขับรถในทางนะครับที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลและทรัพย์สินแล้วนะครับจำเลยเนี่ยได้หลบหนีไปนะครับไม่ให้ความช่วยเหลือตามสมควรนะครับและไม่ไปแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงนะครับทันทีมิได้บรรยายฟ้องว่าอ้างเหตุว่าการที่จำเลยนะครับไม่อยู่ให้ความช่วยเหลือตามสมควรไม่แสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีนะครับโดยจำเลยนะครับได้หลบหนีไปจากที่เกิดเหตุอันเป็นการไม่ปฏิบัติตามมาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งนะครับนั้นเป็นเหตุให้บุคคลอื่นนะครับถึงแก่ความตายคดีนะครับจึงไม่อาจลงโทษจำเลยนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วรรคสองได้คดีนี้ครับพนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องจำเลยนะครับขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา เก้าสิบเอ็ด มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มาตรา สามร้อยเก้าสิบ นะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม อนุสองนะครับอนุสี่ มาตรา เจ็ดสิบแปด มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วรรคสอง มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ตีวรรคสองนะครับและวรรคท้ายกับขอให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ของจำเลยคดีนี้ครับจำเลยนะครับให้การรับสารภาพนะครับระหว่างพิจารณานะครับนางบุรากรนะครับผู้เสียหายนะครับซึ่งเป็นภรรยาของนายปรโชติผู้ตายนะครับยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ในความผิดฐานกระทำโดยประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับอันตรายแก่กายตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด และมาตรา สามร้อยเก้าสิบ ศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยอนุญาตนะครับคดีนี้ครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มาตรา สาม ร้อยเก้าสิบ พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม อนุ สอง อนุ สี่ มาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งนะครับมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วรรคสอง และมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ตีวรรคสอง และวรรคท้ายนะครับการกระทำของจำเลยนะครับเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันนะครับให้ลงโทษทุกกรรมเนี่ยเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด นะครับฐานขับรถในขณะเมาสุราโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวนะครับอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตายและได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจนะครับเป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา เก้าสิบ จำคุกนะครับสามปีฐานขับรถก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลนะครับแล้วไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับจำคุกนะครับสี่เดือนรวมโทษจำคุกนะครับสามปีสี่เดือนจำเลยให้การรับสารภาพนะครับเป็นประโยชน์แก่การพิจารณานะครับมีเหตุบรรเทาโทษนะครับลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา เจ็ดสิบแปด นะครับคงจำคุกนะครับหนึ่งปีแปดเดือนนะครับโจทก์เนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับสู่ศาลอุทธรณ์คดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์ภาคสามนะครับท่านเนี่ยพิพากษาแก้เป็นว่าความผิดนะครับฐานขับรถก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลนะครับแล้วไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งนะครับมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วรรคหนึ่งนะครับจำคุกนะครับสองเดือนลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะครับคงจำคุกนะครับหนึ่งเดือนเมื่อรวมกับโทษในความผิดฐานอื่นแล้วนะครับเป็นจำคุกนะครับจำเลยเนี่ยหนึ่งปีเจ็ดเดือนนะครับให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ของจำเลยนะครับตามใบอนุญาตขับขี่ชนิดรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับฉบับที่ ห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าสี่เจ็ดหก นะครับจังหวัดนครราชสีมานอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับโจทก์เนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมานะครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับว่ามีปัญหานะครับต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่าฟ้องโจทก์นะครับในความผิดฐานขับรถก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลนะครับแล้วไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับครบองค์ประกอบความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วรรคสองหรือไม่นะครับโดยโจทก์นะครับฎีกาคำฟ้องข้อหนึ่งวงเล็บกนะครับโจทก์เนี่ยได้บรรยายไว้ชัดแจ้งแล้วนะครับว่าการกระทำโดยประมาทของจำเลยนะครับเป็นเหตุให้รถเก๋งนะครับคันหมายเลขทะเบียนเนี่ยกไก่ชอชิงหนึ่งแปดศูนย์ห้านะครับนครราชสีมาได้รับความเสียหายและนายปรโชตินะครับถึงแก่ความตายนั้นเห็นว่านะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองบัญญัติเกี่ยวกับความผิดฐานขับรถในทางนะครับซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นแล้วไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือตามสมควรนะครับและไม่แจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าที่ไว้ตามมาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งซึ่งมีบทลงโทษนะครับตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วรรคหนึ่งนะครับซึ่งบัญญัติว่าผู้ใดนะครับไม่ปฏิบัติตามมาตรา เจ็ดสิบแปด เนี่ยนะครับต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับและวรรคสองนะครับซึ่งบัญญัติว่าถ้าการไม่ปฏิบัติตามมาตรา เจ็ดสิบแปด เนี่ยนะครับเป็นเหตุให้บุคคลอื่นนะครับได้รับอันตรายสาหัสหรือตายนะครับผู้ไม่ปฏิบัติเนี่ยนะครับตามเนี่ยต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกินสามเดือนหรือปรับนะครับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งเป็นกฎหมายในขณะที่ใช้ตัดสินในคดีนี้นะครับดังนี้นะครับผู้ขับขี่เนี่ยที่จะได้รับโทษหนักขึ้นนะครับตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วรรคสองหมายถึงนะครับกรณีที่ขับรถในทางนะครับก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลนะครับหรือทรัพย์สินของผู้อื่นแล้วไม่ปฏิบัติตามมาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งนะครับและการไม่ปฏิบัติตามนี้นะครับเป็นเหตุให้บุคคลอื่นได้รับอันตรายสาหัสหรือตายนะครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยนะครับมิใช่หมายถึงการขับรถนะครับในทางเนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายตามที่โจทก์บรรยายฟ้องนะครับในข้อหนึ่งกแล้วผู้ขับขี่เนี่ยไม่ปฏิบัติตามมาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งนะครับคดีนี้ครับโจทก์นะครับบรรยายฟ้องในความผิดฐานขับรถก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลนะครับแล้วไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับว่าภายหลังนะครับจำเลยเนี่ยขับรถในทางนะครับที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลและทรัพย์สินแล้วนะครับจำเลยเนี่ยได้หลบหนีไปนะครับไม่ให้ความช่วยเหลือตามสมควรนะครับและไม่ไปแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับที่ใกล้เคียงทันทีมิได้บรรยายฟ้องนะครับอ้างเหตุว่าการที่จำเลยนะครับไม่อยู่ให้ความช่วยเหลือตามสมควรไม่แสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีนะครับโดยจำเลยเนี่ยได้หลบหนีไปจากที่เกิดเหตุนะครับอันเป็นการไม่ปฏิบัติตามมาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งนั้นเป็นเหตุให้บุคคลอื่นนะครับถึงแก่ความตายคดีครับจึงไม่อาจลงโทษจำเลยนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศ สองพั พันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วรรคสองได้ที่ศาลอุทธรณ์ภาคสามพิพากษามานั้นศาลฎีกานะครับเห็นพ้องด้วยฎีกาของโจทก์นะครับฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งแปดห้าสองเจ็ด นะครับทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วถูกรถชนเนี่ยนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับอยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วก็เป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสหรือไปชนคนอื่นนะครับแล้วก็เป็นเหตุให้คนอื่นเนี่ยนะครับผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับทำให้ครอบครัวของคนอื่นเนี่ยเขาต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปนะครับทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับหรือครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนนะครับว่าท่านเนี่ยต้องตรวจสอบดูนะครับว่ารถเราเนี่ยพรบขาดหรือไม่นะครับประกันภาคบังคับเนี่ยของเราเนี่ยขาดหรือเปล่านะครับเราอย่าให้รถเราเนี่ยไม่มีประกันภาคบังคับนะครับแล้วถ้าท่านเนี่ยทำพรบหรือประกันภาคบังคับแล้วเนี่ยท่านควรที่จะต้องทำประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถเอาไว้เลยแล้วก็ถ้าสมมุติเกิดว่าท่านทำประกันภาคสมัครใจนะครับท่านเนี่ยเลือกซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสักหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็ต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยสักสิบล้านบาทแล้วก็คุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสักห้าล้านบาทนะครับเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยเขาก็จะเข้ามารองรับนะครับวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็ได้นำเก็บสาระความรู้ดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ